สวัสดีครับพี่น้องครับ เกิดสิ่งบ่คาดคิดกลางทางครับ ปั้มน้ำแตก โทรซื้ออะไหล่ไว้ท่าครับ ย่านฮอดค่ำ ย่านร้านอะไหล่ปิด ภาวนาให้เป็นอยู่หม่องเดียว อีได้ไปเอาอันน้ำยาหล่อเย็นอยู่บ้านพร้อม น้ำยาอยู่นั่น ไปซื้อกล่องอันนี้เข้ามา
ไปเฮ็ด
มันมีร้านไดนาโมบ่ อยู่เลาะเนี่ย รู้จักมีบ่ อีให้เพิ่นโทรเอิ้นมาเฮ็ดไฟให้ว่าแม่นมันสิได้เร็ว
ออกจากทุ่ม
ฮะ ออก 2-3 ทุ่มนี่แหละ คันเพิ่นเฮ็ดพร้อมไปอันนี้ได้มันก็ดีนะ ไฟตันน้ำมันช็อตอีกครับ
แต่ลมขาด
ฮะ
แต่ลม
ขาดตอนนี้อีก
บีบใส่สารแป๊ดแตกปัดออกเลย บ่ดังเลยบัดนี้
แต่ธรรมดาดัง
ก็ขับไปอันตรายบอกบีบใส่สารนี่ ผมก็บีบปัดปัดปัดออกแล้วเรียบร้อยเลย บ่ติดเลยบัดนี้
บ่แม่นสายลมมันหรือ
จะเดียว
อ้าว จักแล้วไอ้ห่า บีบใส่แบบด้วยความไม่นับถือนะ ลบหลู่มันบอกว่า ฮะ อ้าว คุ้ม เพิ่นบีบ หรือเพิ่นบ่ประทับใจเสียงนั่นบ่ ซื้อตัวใหม่ใส่นำมึงอะ
ครับผม อยู่ใกล้ผมบ่น้อยเนาะ
อูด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 
เพิ่นนี่เป็นยังไงพี่
ไฟเลี้ยวไฟหรี่บ่ติด
อ๋อ ไฟเลี้ยวไฟหรี่บ่ติด
ด้านหน้าติด ด้านหัวเก๋งอะติด
รถไอ้หกล้อครับ
ด้านหลังติดแต่ไฟเบรก
หกล้อตู้ รถตู้ ฮีโน่
ฮีโน่เมกะ
เจ้าสะดวกอยู่เหรอ อ๋อครับครับได้
เป็นไง
กลับมา อยู่นี่พอดี
อ๋อ รอดตายเลยเต้ๆมึง <laughs> ต้องขยันลงมาเบิ่งให้น็อตมึงเห็นป่ะยามจอดอะเห็นป่ะเอาอีกแล้วนี่ เนี่ย ที่บ่ได้ถอดออกมาตัวนึงอีบ่ได้ไปซื้อน็อตก่อนเลยเนี่ย
หายแล้วดิ
เออ
ซื้ออย่างละ มันขันมือได้บ่ได้ยิง
เอาขนาดเที่ยวก่อนก็ยิงตัว
อืม
โทรหาโทรกลับหาน้องโดนว่าจั่งใด
ใส่ไปว่า
โอ้กะแล่นโหดโพดเว้ยแต่ละมื้อข้ามโลก ข้ามทุ่งข้ามท่า รถ15ตันนะพ่อเอ้ย
เราก็ ได้ก็ได้
แล่นหนักก็รถดำทุกดินอยู่รอบบ้านครับ สาธุเสาเด้อเปลี่ยนตัวเดียวเด้อ อย่าลามเด้อ แล่นบ่ทันหมู่เด้อ
อยู่ใจบุ้ม
ฮะ
อยู่ใจบุ้มนี่เหรอจอดร้านซ่อมอยู่เนี่ย
อาทิตย์ 2-3 ทุ่มนี่แหละ
2-3 ทุ่มไปแล้ว
เราไม่สอนเราใส่บ้านยืมเหรอ
ยังก็
เราไม่ใส่บ้านยืมเหรอ
แม่นจอดอยู่บ้านตอนนี้อยู่อู่หนองกาอยู่
แม่นครับ ครับครับครับ
ต่อไว้เราไปเฮ็ดอยู่น่ะ
อยู่ไส
เราไปส่งไปอยู่
เฮ็ดอยู่ไดอยู่บ้านหนองนาแซงอ่ะ
แฟนอยู่ไอ้หน้าไม่แบบ
อ๋อ
บ้านเห็นลงให้รอแบบ
เอาไฟมันเป็นอย่างงี้
ไฟมันติดเหรอไฟเลี้ยวบ่ติดไฟพม่าบ่ติด
เออ อ้าวรถเครื่องปั่นก็เป็นพี่น้อง ไฟเลี้ยวบ่ติดผ้าม่านบ่ติดทะเบียนหยังอีกวะเนี่ยโอ้ ชนะซื้อเด้อรถ สาวน้อยเนี่ย <laughs> แต่ว่าซื้อซุงวดเนี่ยเอ้ยทุกไปกลับบนล่างนะ16 17คันน่ะเดี๋ยว <laughs> บอกผู้เฒ่าซื้อเด้อซื้อเบอร์ <laughs> มีปัญหาซุมื้อรถ <laughs> ภาวนาให้เป็นอย่างเดียวครับ พูดละจัก2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 3 ทุ่มออกพร้อมกัน อันนี้รถตาแสนนะมาอย่างนั้นเนี่ย รถอยู่บ้านล่ะครับ สื่อทันบ่น้อกองเนาะ เอาเฝ้าปิดก่อนเด้อ
ไหนครับ เอากูขาด บ่ขาด ยังตัดยาบ่ขาดดิ ไม่เอาบอมเป็นเดือนแล้ว
ฮะ
มาหาเจ็ดหนัง
อันไหน
อันนี้บ่
จริงๆมัน
ครับผม
อันไหนนะ
นี่แหละสดๆร้อนๆเลย
สเกิร์ตอ่ะ มันมีตังกระจกตังซื้อไปก่อนมาเดี๋ยวกูให้คืนดอก <laughs> อยากหล่อไหม
ลูกพี่อยู่
เอ๊ะ ซื้อไปก่อนซะนะแต่ล้มมักอันใดก็ซื้อแซ่ซะนะ เฮ้ยแต่ถือจับเนี่ย1,000นั่นน่ะแต่ล้มอ่ะ แล้วเปิดนะ
อยู่ขึ้นก่อนหน่อยนึง
เอาผู้ใดเฮ็ดเป็น
รถ ไปเปิดฟังผู้ไหนแล้วไหมเฮ้ย เออ เปิดฟังผู้ไหนแล้วไหม หาได้เบิ่งแผงฟิวออกแจ้งนาย
ออกข้างหน้า
ข้างหลังบ่ออก
ไฟขอบแดงๆนี่บอก
เออเอากับไฟหลีเนาะ หลีบ่ออกเลี้ยวบ่ออก
ไฟเบรกแล้วก็แ
ออกแต่ไฟเบรกเออ
ได้ขังนั้นเลย
ไปซื้ออะไรทันบ่เนาะเนี่ยเนาะมอไซค์มีบ่เนี่ย หาได้แล้วเนี่ย
แล้วไอ้ยัง ไอ้ยังฮะ ลงอยู่ดิ
คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับ หาได้เล่นออกไปซื้ออะไร ขอบคุณครับ สวัสดีครับ